สินค้าของทางร้านนะพร้อมส่งนะครับผม นะครับอยากจะรับไปขายต่อได้นะครับผมเนี่ยนะ เนี่ยฮะผมก็จะยกให้ดูนะครับว่าเราสามารถเราดัดได้นะครับผมนะฮะ นะครับเป็นสินค้าประติมากรรมเล็กๆน้อยๆนะครับสามมิตินะครับด้านหลังนะครับ นี่ครับโอเคนะครับเดี๋ยวให้เราดูตัวต่อไปนะครับ นี่เลยครับเป็นลักษณะนั่งเหมือนกันนะฮะ ถ้านั่งนะครับมันจะมีอยู่หลายนะครับบุคลิกนะครับเห็นไหมฮะ เราดัดได้นะครับ เราก็เอาไปตั้งโชว์ประมาณนี้ได้นะครับผมนะฮะ หรือว่านะครับอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะเนี่ยฮะนอนนะครับ เห็นไหมฮะก่ายหน้าผากนะครับผมนะครับ วันนี้นะครับผมนะฮะผมก็จะมารีวิวประติมากรรมเป็นรูปคนนะครับสามารถดัดได้นะครับทุกท่าทางนะครับผมนะครับ สนใจนะครับผมสินค้าติดต่อผมได้นะครับผม นี่ฮะผมรีวิวให้ดูนะครับ นี่ครับ อ่าที่ผมบอกนะฮะว่า มันสามารถมันดัดได้ไหมดูนะครับผมจะทำให้ดู ดูท่านนี้เห็นไหมฮะมันสามารถมันดัดได้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันดัดได้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับมันดัดได้นะครับผม โอเค นะครับผมนะฮะก็คือว่าคลิปนี้นะฮะถ้ามีประโยชน์นะครับกดแชร์กดไลค์ได้นะครับจุดสำคัญนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามของทางช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีนะครับผมนะฮะแล้วเราก็ค่อยมาเจอกันนะครับยังมีสอนอยู่นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม